หญิงสาวคนหนึ่งถูกตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ชนเข้าที่ศีรษะอย่างจังกลางถนนใหญ่ต่อหน้าพยานมากมายแต่สิ่งที่น่าตกตะลึงไม่ใช่เหตุการณ์อันโหดร้ายนั้นแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้คือใครและทำไมการเตะเพียงครั้งเดียวของเธอถึงทำให้เจ้าหน้าที่รัฐล้มทั้งยืนได้ สลินคุ้นเคยกับการตื่นนอนในยามเช้าตรู่และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการวิ่งจ็อกกิ้งกิจวัตรนี้เธอยึดถือมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแต่ยังเป็นหนทางในการชำระล้างความคิดให้ปลอดโปร่งอีกด้วยเธอไม่ค่อยชอบการออกกำลังกายในสถานที่ที่ผู้คนพลุกพล่านนัก ดังนั้นเธอจึงเลือกวิ่งบนทางเท้าที่ทอดยาวขนานไปกับถนนสายหลักของกรุงเทพมหานครแม้ว่าการจราจรในยามเช้าจะค่อนข้างหนาแน่น แต่เธอก็ยังรู้สึกสบายใจเพราะคุ้นเคยกับรูปแบบการเคลื่อนตัวของยานพาหนะและรู้ดีว่าส่วนไหนของเส้นทางที่ปลอดภัยพอจะ ผ่านไปได้ เช้าวันนั้นก็เช่นเคยสลินสวมเสื้อกล้ามสีดำรัดรูปกับกางเกงวอร์มขายาวสีขาวรองเท้าผ้าใบสีขาวคู่เก่งของเธอดูสะอาดสะอ้านราวกับเพิ่งซักมาเมื่อคืนเธอก้าวเท้าด้วยจังหวะที่เบาสบายแต่สม่ำเสมอพลางเหลือบมองนาฬิกาบนข้อมือเป็นครั้งคราวเพื่อรักษารอบความเร็วใบหน้าของเธอยังไร้เครื่องสำอางใดๆแต่หยาดเหงื่อที่เริ่มผุดขึ้นบริเวณขมับกลับขับเน้นให้เห็นถึงความงามตามธรรมชาติและสุขภาพที่ดีของเธอตลอดเส้นทางสลินวิ่งสวนกับผู้คนอีกหลายคนที่เริ่มวันใหม่อย่างแข็งขันเช่นกัน มีทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเตรียมตัวรอรับผู้ ห่อโดยสารพนักงานกวาดถนนของเขตและพนักงานออฟฟิศในชุดสุภาพที่ดูเร่งรีบเธอไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครมากนัก แต่รอยยิ้มเล็กๆก็ยังคงถูกส่งไปให้เสมอเพื่อเป็นเหมือนการทักทายถนนในเมืองยังไม่ถึงกับจอแจเต็มที่แต่เสียงแตรเสียงเครื่องยนต์และความวุ่นวายของผู้คนก็เริ่มดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าวันใหม่ได้เริ่มต้นเคลื่อนไหวแล้ว เมื่อวิ่งมาได้ประมาณ2 กิโลเมตรจากจุดเริ่มต้นสลินก็เริ่มชะลอฝีเท้าลงเธอตัดสินใจหยุดพักสักครู่ที่ร้านรถเข็นเล็กๆข้างทางร้านแห่งนี้เป็นที่ที่เธอใช้พักเหนื่อยเป็นประจำก่อนจะวิ่งต่อไปยังเส้นทางกลับบ้านเธอนั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกเตี้ยๆพร้อมกับสั่งน้ำเปล่าเย็นๆหนึ่งแก้วจากป้าเจ้าของร้านเหงื่อไหลหยดลงบนหน้าผากแต่เธอกลับดูสงบนิ่งเหมือนคนที่คุ้นชินกับกิจวัตรนี้มานานแสนนาน และในตอนนั้นเองที่สายตาของเธอจับจ้องไปยังกลุ่มชายในเครื่องแบบหลายคนที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของถนนโดยไม่ได้ตั้งใจสลินถอนหายใจเบาๆพลางเอื้อมมือไปหยิบแก้วพลาสติกบรรจุน้ำเย็นจากที่ป้าเจ้าของร้านเพิ่งยื่นมาให้เธอยกดื่มอย่างช้าๆปล่อยให้ความเย็นเยียบไหลผ่านลำคอที่แห้งผากหลังจากการวิ่งร้านแห่งนี้เป็นเพียงร้านเล็กๆกึ่งถาวรที่ตั้งอยู่บนทางเท้าหลังคาทำจากสังกะสีล้อมรอบด้วยเก้าอี้พลาสติกเก่าๆไม่กี่ตัวแต่สำหรับสลินแล้วมันก็เพียงพอที่จะให้เธอนั่งพักคลายความเหนื่อยล้าได้ชั่วครู่เธอนั่งหันหน้าออกสู่ถนน ปล่อยให้ขาทั้งสองข้างเหยียดออกเล็กน้อยเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายอากาศยามเช้าของกรุงเทพเริ่มเปลี่ยนจากเย็นสบายเป็นอบอุ่นและขบวนรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มหนาตาขึ้นเรื่อยๆ ในจังหวะนั้นเองที่หางตาของสลินเหลือบไปเห็นชาย3คนในเครื่องแบบตำรวจยืนอยู่ไม่ไกลจากร้านนักพวกเขากำลังโบกรถจักรยานยนต์หลายคันที่ผ่านไปมาพูดคุยด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวและกำลังจดอะไรบางอย่างลงบนกระดาษแผ่นเล็กๆในตอนแรกสลินคิดว่าคงเป็นแค่การตั้งด่านตรวจตามปกติแต่หลังจากสังเกตการอยู่ครู่หนึ่งเธอก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างไม่มีป้ายประกาศตั้งด่านตรวจไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นทางการซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องมีเมื่อมีการปฏิบัติการยิ่งน่าสงสัยไปกว่านั้นคือยานพาหนะที่ถูกเรียกให้หยุดดูเหมือนจะถูกเลือกหย่อ หางสุ่มๆโดยไม่มีการตรวจสอบอย่างละเอียดผู้ขับขี่บางคนดูงุนงงและทำได้เพียงยอมยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก่อนจะได้รับอนุญาตให้ขับต่อไปได้ สลินหรี่ตามองพยายามเพ่งพิจารณาหนึ่งในร่างที่ดูจะมีอำนาจมากที่สุดในกลุ่มนั้นชายคนดังกล่าวมีรูปร่างใหญ่โตยืนเท้าสะเอวและไม่ได้สวมหมวกเหมือนตำรวจทั่วไปเขายืนด้วยท่าทีสบายๆถึงขนาดที่ยังยืนสูบบุหรี่ระหว่างเรียกผู้ขับขี่ให้หยุดรถเมื่อเห็นเช่นนั้นสัญชาตญาณของสลินก็เริ่มทำงานมันมีบางอย่างไม่ถูกต้องอย่างชัดเจนและความอยากรู้ของเธอก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความสงสัยที่หนักแน่นขึ้นทุกขณะยิ่งเฝ้ามองนานเท่าไหร่สลินก็ยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เธอกำลังเห็นไม่ใช่กระบวนการที่เป็นทางการผู้ขับขี่ที่ถูกเรียกให้หยอ ดูต่างมีท่าทีอึดอัดบางคนพยายามโต้เถียงแต่ก็ถูกตวาดกลับมาทันที สิ่งหนึ่งที่เด่นชัดคือรถทุกคันที่ผ่านไปมาเหมือนจะถูกมองเพียงแวบเดียวแล้วก็ถูกเรียกให้จอดอย่างไม่มีหลักการไม่มีการขอดูเอกสารหรือตรวจสอบสภาพรถมีเพียงการข่มขู่เท่านั้นสิ่งนี้ทำให้สลินยิ่งจดจ่อมากขึ้นราวกับสมองของเธอกำลังคัดกรองรายละเอียดที่ไม่ชอบมาพากล หนึ่งในเจ้าหน้าที่กลุ่มนั้นดูโดดเด่นเป็นพิเศษเขามีรูปร่างสูงใหญ่แขนเต็มไปด้วยมัดกล้ามที่นูนออกมาจากแขนเสื้อเครื่องแบบที่คับแน่นศีรษะที่โล้นเลี่ยนของเขาสะท้อนแสงแดดยามเช้าจนเป็นเงาวับเขาไม่พูดมากนักแต่ทุกคำสั่งที่ออกจากปากเขากลับได้รับการปฏิบัติตามจากลูกน้องอีกสองคนในทันทีท่าทีของเขาบ่งบอกชัดเจนว่าเขาคือหัวหน้าของกลุ่มนี้สลินครุ่นคิดในใจต้องเป็นคนนี้แน่ๆคนที่เคยมีคนพูดถึงในโซเชียลมีเดียชื่อของชายคนนั้นผุดขึ้นมาในความทรงจำของเธอจัสมานตำรวจที่มีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีนักเมื่อไม่นาน มานี้เธอเคยอ่านโพสต์เกี่ยวกับเขาในกลุ่ม Facebook ของคนในพื้นที่หลายคนบ่นเรื่องพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและวิธีการทำงานที่หยาบคายของเขาเวลาลงพื้นที่แต่ก็เหมือนกับคดีส่วนใหญ่ที่ยากจะหาหลักฐานคำร้องเรียนเหล่านั้นก็ค่อยๆเงียบหายไปโดยไม่มีการดำเนินการใดๆบัดนี้เมื่อได้มาเห็นพฤติกรรมของจัสมานกับตาตัวเองสลินก็รู้สึกว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นไม่ใช่แค่ข่าวลือความรู้สึกโกรธเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอเธอไม่เคยชอบการใช้อำนาจในทางที่ผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้แม้จะเป็นเพียงประชาชนธรรมดาและไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายแต่เธอเชื่อว่าการนิ่งเฉยก็เท่ากับเป็นการยอมรับให้มันเกิดขึ้นหัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นสายตาของเธอจับจ้องไปที่จัสมานชายร่างใหญ่ที่ยืนทำราวกับว่ากฎหมายไม่สามารถแตะต้องเขาไอ ด้านในใจของเธอเริ่มมีความคิดที่รุนแรงขึ้นว่าเธอจะไม่เป็นแค่ผู้ชมอีกต่อไป เธออยากจะทำอะไรสักอย่าง สลินลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินเข้าไปใกล้จุดที่ตำรวจกลุ่มนั้นยืนอยู่ก้าวย่างของเธอมั่นคงแม้สายตาของผู้คนรอบข้างจะเริ่มจับจ้องมาที่เธอเธอก็ตระหนักดีว่าการกระทำของเธอจะดึงดูดความสนใจและอาจจะนำมาซึ่งการต่อต้านแต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำให้เธอหวาดหวั่นเธอไม่ใช่คนชอบมีเรื่องแต่เธอยิ่งไม่ชอบการเห็นคนอื่นถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมมากกว่าเธอยืนห่างจากจัสมานและลูกน้องอีกสองคนเพียงไม่กี่เมตรก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดขอโทษนะคะนี่เป็นการตั้งด่านอย่างเป็นทางการหรือเปล่าคะ คำพูดของเธอทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มนั้นหยุดชะงักไปชั่วขณะราวกับไม่คาดคิดว่าจะมีประชาชนกล้าเข้ามาทักท้วงสลินพูดต่อดิฉันไม่เห็นมีป้ายแจ้งเตือนหรือเอกสารคำสั่งเลยนะคะทำไมพวกคุณถึงมาเรียกคนให้หยุดตามอำเภอใจแบบนี้ได้ล่ะคะ ชาวบ้านบางคนที่อยู่บริเวณนั้นเริ่มหันมาให้ความสนใจบางคนถึงกับแอบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพอย่างเงียบๆจัสมานหันขวับมามองอย่างเห็นได้ชัดว่าถูกรบกวนเขากวาดสายตามองสลินตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกำลังประเมินว่าผู้หญิงคนนี้แค่หาเรื่องหรือจริงจังกันแน่แต่สลินไม่สะทกสะท้านเธอยืนจ้องกลับด้วยสายตาที่แน่วแน่และลำตัวที่ตั้งตรงเธออาจจะไม่ใช่นักกิจกรรมหรือทนายความแต่เธอรู้กฎระเบียบพื้นฐานเกี่ยวกับการตั้งด่านบนท้องถนนดีพอสมควรและเธอมั่นใจว่าในขณะนั้นกลุ่มตำรวจนอกรีตกลุ่มนี้ไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะดำเนินการใดๆหนึ่งในลูกน้องที่ดูอายุน้อยกว่ามีท่าทีลุกลี้ลุกลนถึงกับเหลือบมองไปทางจัสมานเหมือนต้องการคำชี้แนะแต่จัสมานยังคงนิ่งเฉยเขากลับก้าวเข้ามาหาสลินด้วยสีหน้าบึ้งตึงแล้วมึงเป็นใคร มายุ่งอะไรเรื่องที่ไม่ใช่ธุระของมึง เขาตวาดเสียงดังแต่น้ำเสียงของสลินยังคงราบเรียบดิฉันเป็นประชาชนค่ะและดิฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้และตั้งคำถามโดยเฉพาะเมื่อเห็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบ เธอตอบกลับอย่างรวดเร็วและชัดเจน ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จาสมานก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวตอนนี้เขามายืนอยู่ตรงหน้าสลินพอดีใบหน้าของเขาบูดบึ้งขากรรไกรขบกันแน่นและน้ำเสียงของเขาก็ดังขึ้นอย่างไร้เหตุผลไปดูแลเรื่องของตัวเองเถอะน่าอย่ามาทำตัวเป็นฮีโร่เขาตวาดลั่นทำให้ผู้ขับขี่บางคนที่กำลังถูกเรียกตรวจอยู่ถึงกับหันมามองโดยอัตโนมัติบรรยากาศรอบข้างเงียบลงในบัดดลแม้แต่ลูกน้องของจาสมานเองก็ดูเหมือนจะกลั้นหายใจราวกับรู้ดีว่าชายร่างยักษ์ย้ายคนนี้กำลังอยู่ในโหมดที่พร้อมจะระเบิดอารมณ์ออกมาได้ทุกเมื่อ สลินยังคงยืนนิ่งไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวแม้ว่าร่างกายของจัสมานจะใหญ่โตกว่าเธอมากและแววตาของเขาก็คมกริบราวกับต้องการจะข่มขู่แต่เธอก็ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวออกมาเลยแม้แต่น้อยเธอรู้ดีว่าท่าทีแบบนี้มักถูกใช้เพื่อปิดปากประชาชนธรรมดาแต่เธอไม่ใช่คนที่จะยอมเงียบเพียงเพราะถูกตะคอกใส่ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงเธอกล่าวตอบดิฉันไม่ได้ทำตัวเป็นฮีโร่หรอกค่ะ แต่ดิฉันก็ทนดูคนอื่นถูกกล่าวหาอย่างไม่มีเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน จาสมานเริ่มหมดความอดทนดวงตาของเขาเบิกโพลงหายใจฟืดฟาดและเริ่มชี้นิ้วมาที่หน้าของสลินอย่ามาสอนกูทำงานนะมึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับขั้นตอนปฏิบัติเลยเขายังคงตวาดไม่หยุดแต่สลินเพียงแค่มองกลับไปโดยไม่กระพริบตาก็เพราะดิฉันรู้ขั้นตอนไงคะถึงได้กล้าพูด ถ้าเป็นการตั้งด่านที่ถูกกฎหมายจริงไหนล่ะคะเอกสารคำสั่ง ไหนล่ะคะผู้บังคับบัญชาที่มาควบคุม เธอพูดอย่างฉะฉานน้ำเสียงของเธอเริ่มดังขึ้นเล็กน้อยชาวบ้านที่ตอนแรกทำเพียงเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆเริ่มกระซิบกระซาบกันบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปบางคนก็เริ่มโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอย่างเงียบๆความตึงเครียดณจุดนั้นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำงานได้ทุกเมื่อแต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นสิ่งหนึ่งกลับกลายเป็นจุดสนใจนั่นคือหญิงสาวร่างเพรียวที่ยืนหยัดต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมซึ่งปรากฏกายในรูปของเครื่องแบบและมัดกล้ามเพียงลำพัง ในที่สุดอารมณ์ของสลินก็พุ่งถึงขีดสุดเธอไม่ได้เพียงแค่โกรธที่ถูกตะคอกใส่แต่ยังโกรธในความหยิ่งผยองที่ดูถูกประชาชนเช่นเธอด้วยน้ำเสียงที่สูงขึ้นและเต็มไปด้วยอารมณ์สลินโต้กลับพวกคุณไม่ใช่ผู้รักษากฎหมาย แต่เป็นผู้ทำลายกฎหมายนี่มันคือการตั้งด่านเถื่อนฉันแจ้งความจับพวกคุณได้หมดทุกคนเสียงของเธอดังก้องไปทั่วท่ามกลางเสียงจอแจของยานพาหนะและความวุ่นวายบนท้องถนนผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาต่างชะลอรถเพื่อมองดูว่าเกิดอะไรขึ้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ใกล้ๆเริ่มขยับเข้ามาใกล้แซงทำเป็นกว หาดพื้นหรือจัดของแต่แท้จริงแล้วพวกเขาต้องการดูการปะทะคารมครั้งนี้หนึ่งในพี่วินมอเตอร์ไซค์ถึงกับกระซิบกับเพื่อนว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นใจเด็ดว่ากล้าต่อกรกับจัสมาน ความตึงเครียดในบริเวณนั้นยิ่งเพิ่มสูงขึ้นกล้องจากโทรศัพท์มือถือเริ่มถูกยกขึ้นสูงกว่าเดิมบางคนถ่ายคลิปจากด้านหลังหมวกกันน็อกของตนเองท่ามกลางความชุลมุนนั้นสลินยังคงยืนนิ่งใบหน้าของเธอแดงก่ำและดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความมุ่งมั่นจัสมานดูอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเขาไม่คาดคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะกล้าหาญถึงเพียงนี้แต่แทนที่จะพยายามทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงจัสมานกลับยิ่งถูกยั่วยุมากขึ้นมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ ฮะ มาสั่งสอนคนอื่นเขาตะคอกพร้อมกับก้าวไปข้างหน้าเขาพยายามเข้าใกล้สลินอีกครั้งแต่คราวนี้ร่างกายของเขาแสดงออกถึงความก้าวร้าวอย่างชัดเจน มือของเขากำแน่นไหล่เกร็งและแววตาก็คมกริบราวกับสัตว์ป่าที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อแต่สลินไม่ไหวติง เธอสบตากลับไปอย่างไม่ลังเลถ้าคุณทำถูกจริงทำไมต้องกลัวที่จะถูกถาม ทำไมต้องโมโหเวลาถูกขอดูหลักฐาน คราวนี้เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นลงแต่ยังคงชัดเจนพอที่ทุกคนจะได้ยินคำพูดของเธอเฉียบคมไม่จำเป็นต้องหยาบคายก็สามารถทิ่มแทงเข้าไปในศักดิ์ศรีของเขาได้จัสมานเงียบไปหลายวินาที ขากรรไกรของเขาขบกันแน่นราวกับกำลังสะกดกลั้นบางอย่างไว้ไม่ใช่ความละอายใจแต่เป็นอัตตาที่ถูกท้าทายและเริ่มควบคุมไม่ได้ จาสมานซึ่งบัดนี้ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธที่อัดอั้นในที่สุดก็กระทำการเกินกว่าเหตุโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเขาใช้มือทั้งสองข้างผลักร่างของสลินอย่างแรงและหยาบคายร่างของสลินเซถอยหลังเสียการทรงตัวแล้วล้มลงกระแทกกับพื้นแอสฟัลต์ที่หยาบกร้านอย่างแรงเสียงร่างของเธอกระแทกพื้นดังชัดเจนท่ามกลางเสียงจอแจบนท้องถนนทันทีทันใดนั้นผู้คนหลายคนก็ส่งเสียงร้องอุทานออกมาบางคนถึงกับลุกพรวดจากเก้าอี้หน้าร้านค้าบางคนก็ยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจอย่างไม่น่าเชื่อสลินนิ้วหน้าพลางใช้มือยันตัวขึ้นมาเข่าข้างหนึ่ง หนักของเธอกระแทกอย่างแรงและฝ่ามือก็ถลอกแต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่าความรู้สึกทางกายคือความโกรธแค้นอย่างรุนแรงที่ปะทุขึ้นในอกเธอไม่คาดคิดว่าจาสมานจะกล้าแตะต้องตัวเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ความรุนแรงอย่างโจ่งแจ้งต่อหน้าสาธารณชนเช่นนี้ สลินเงยหน้าขึ้นมองจัสมานด้วยแววตาที่ลุกเป็นไฟแต่เธอยังไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้อย่างมั่นคงเนื่องจากความเจ็บปวดที่แล่นไปทั่วร่างกายในขณะเดียวกันชาวบ้านที่อยู่รอบๆเริ่มส่งเสียงดังขึ้นบางคนเดินเข้ามาใกล้ แต่ส่วนใหญ่ทำได้เพียงยืนงุนงงบ้าไปแล้ว มันผลักผู้หญิงคนนั้นเสียงพนักงานเก็บค่าจอดรถที่เห็นเหตุการณ์ตะโกนขึ้นบางคนยิ่งบันทึกภาพอย่างเข้มข้นขึ้นและคลิปวิดีโอนั้นก็เริ่มแพร่กระจายไปยังโซเชียลมีเดียในเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ท่ามกลางเสียงของผู้คนและสถานการณ์ที่ร้อนระอุจัสมานยังคงยืนนิ่งราวกับไม่รู้สึกรู้สาอะไรแทนที่จะแสดงความรู้สึกผิดหรืออย่างน้อยก็พยายามคลี่คลายสถานการณ์เขากลับเหลือบมองไปยังรถจักรยานยนต์ของเขาที่จอดอยู่ไม่ไกลใบหน้าของเขาแข็งกร้าวขากรรไกรขบแน่นและดูเหมือนกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่บ้าคลั่งเขารีบเดินไปยังรถของตนดึงขาตั้งขึ้นแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่านไม่มีลูกน้องคนไหนของเขากล้าเข้าไปห้ามพวกเขาทำได้เพียงมองดูอย่างเงียบงันราวกับไม่อยากจะเชื่อว่าเพื่อนร่วมงานของตนจะใช้ ความรุนแรงต่อไปอีกแต่จัสมานได้สูญเสียการควบคุมไปแล้ว โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงจัสมานสตาร์ทรถจักรยานยนต์ของราชการด้วยท่าทีที่รวดเร็วและเกรี้ยวกราดเสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นดึงดูดความสนใจของทุกคนในบริเวณนั้นในตอนแรกหลายคนคิดว่าเขาแค่ต้องการจะขี่รถออกไปจากที่เกิดเหตุอาจจะเพราะความอับอายหรือถูกกดดันแต่ทิศทางของสายตาเขานั้นคมกริบและจับจ้องไปยังจุดจุดเดียว ไปยังสลินที่ยังคงนั่งอยู่บนพื้นแอสฟัลต์พยายามพยุงตัวลุกขึ้นอย่างช้าๆในตอนนั้นเองที่บางคนเริ่มตระหนักว่ากำลังจะมีเรื่องที่เลวร้ายกว่านั้นเกิดขึ้นจัสมานบิดคันเร่งอย่างแรงแล้วพุ่งรถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูงตรงไปยังทิศทางของสลินในช่วงเวลาที่สั้นมากเพียงไม่กี่วินาทีล้อหน้ารถของเขาก็พุ่งเข้าชนศีรษะของสลินอย่างจังเสียงกระแทกทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์กรีดร้องออกมาด้วยความสยดสยอง ร่างของสลินกระเด็นไปด้านข้างเล็กน้อยแล้วล้มฟุบลงไปอีกครั้งบรรดาแม่บ้านที่เดินผ่านไปมาต่างกรีดร้องอย่างสุดเสียงขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งถึงกับสบทออกมาอย่างรุนแรงไอ้บ้า มันขี่รถชนหัวผู้หญิงคนนั้นอีกลูกน้องของจัสมานที่ก่อนหน้านี้ยืนนิ่งเฉยบัดนี้มีสีหน้าตื่นตระหนกหนึ่งในนั้นรีบวิ่งเข้าไปทางสลินแต่ก็ชะงักด้วยความลังเลใบหน้าของเขาซีดเผือดมือสั่นเทาและปากก็สั่นระริกเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดไม่ออกตำรวจอีกคนทำได้เพียงยืนตัวแข็งที่สายตาของเขาจับจ้องไปยังร่างของสลินที่บัดนี้นิ่งไม่ไหว ติงไม่มีใครคาดคิดว่าจาสมานจะโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้ไม่ใช่แค่การใช้ความรุนแรงแต่บัดนี้มันได้กลายเป็นความพยายามฆ่าต่อหน้าสาธารณชนแล้ว รอบข้างยิ่งเกิดความโกลาหลมากขึ้นบางคนวิ่งหนีบางคนโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลและบางคนก็หันกล้องโทรศัพท์มือถือเล็งไปที่ใบหน้าของจาสมานโดยตรงแต่ชายคนนั้นก็ยังคงมีท่าทีสงบนิ่งเขานั่งคร่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์จ้องมองไปยังร่างของสลินราวกับไม่มีความสำนึกผิดใดๆทั้งสิ้นชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้าไปหาตำรวจนายหนึ่งแล้วถามด้วยความหวาดกลัวนั่นเธอยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมแต่ไม่มีใครตอบคำถามนั้นสถานการณ์หยุดนิ่งทุกสายตาจับจ้องไปยังหญิงสาวที่เพิ่งถูกตำรวจชนเข้าที่ศีรษะของเธอเอง เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากบรรยากาศที่น่าอึดอัดนั้นร่างของสลินที่ตอนแรกนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นก็เริ่มขยับอย่างช้าๆมือซ้ายของเธอแตะลงบนพื้นแอสฟัลต์เพื่อพยุงร่างกายที่ยังคงเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัดชาวบ้านที่เฝ้าดูอยู่ต่างนิ่งเงียบด้วยความประหลาดใจบางคนไม่อยากจะเชื่อว่าเธอยังสามารถขยับตัวได้หลังจากถูกกระแทกที่ศีรษะอย่างจังเลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากขมับซ้ายหยดลงบนแก้มและเสื้อยืดที่เริ่มเปรอะเปื้อนแต่ลมหายใจของเธอยังคงสม่ำเสมอดวงตาของเธอเบิกกว้างไม่ใช่แววตาของความสับสนแต่เต็มไปด้วยสติและความโกรธแค้น ด้วยการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าแต่หนักแน่นสลินพยายามลุกขึ้นยืนขาของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เธอก็ยังคงฝืนลุกขึ้นได้สำเร็จใบหน้าของเธอเย็นชาไม่มีแววของความหวาดกลัวอย่างที่จัสมานคาดหวังตรงกันข้ามสิ่งที่ฉายออกมาจากดวงตาของเธอกลับเป็นความโกรธที่สงบนิ่งราวกับคนที่เก็บกดพลังบางอย่างที่ไม่เคยได้แสดงออกมาเป็นเวลานานชาวบ้านรอบข้างเริ่มส่งเสียงพึมพำด้วยความทึ่งระคนวิตกกังวลผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังถ่ายคลิปอยู่กระซิบสลินใช้หลังมือปาดเลือดที่หน้าผากออกเธอหมุนคอช้าๆแล้วจ้องตรงไปยัง จัสมานที่ยังคงนั่งคร่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์สายตาของเธอคมกริบและเต็มไปด้วยการไตร่ตรอง เธอยืนตัวตรงไหล่ผายออกราวกับว่าความเจ็บปวดทางกายนั้นไม่มีความหมายใดๆเมื่อเทียบกับความโกรธที่กำลังเดือดพล่านอยู่ในใจตำรวจนายอื่นๆที่เห็นท่าไม่ดีเริ่มถอยหลังอย่างช้าๆไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกต่อไปสลินเพียงแค่ยืนนิ่งเหมือนกำลังรออะไรบางอย่างและเสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่ดังขึ้นอีกครั้งจัสมานยังไม่พอใจเขาบิดคันเร่งแรงกว่าเดิมจนล้อหลังหมุนฟรีเล็กน้อยครั้งนี้เจตนาของเขาชัดเจน การโจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อยุติการต่อต้านแต่สลินไม่ถอยเธอกลับย่อตัวลงเล็กน้อยงอเข่าเหมือนคนที่เตรียมพร้อมจะรับมือกับอะไรบางอย่างใบหน้าของเธอแน่วแน่และลมหายใจก็เป็นจังหวะราวกับร่างกายได้เข้าสู่โหมดป้องกันตัวโดยอัตโนมัติชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เริ่มกลั้นหายใจการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น วินาทีและวินาทีเล่าผ่านไปอย่างเชื่องช้าขณะที่มอเตอร์ไซค์ของจัสมานพุ่งตรงเข้ามาหาสลินระยะห่างระหว่างพวกเขาสั้นลงเรื่อยๆและเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามลั่นทำให้ผู้คนรอบข้างไม่กล้ากระพริบตาแต่ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดนั้นสลินกลับยืนนิ่งเธอสูดหายใจเข้าลึกๆรวบรวมพลังทั้งหมดแล้วย่อตัวลงเล็กน้อยในท่าเตรียมพร้อมโจมตีไม่มีแววของความลังเลในดวงตาของเธอ เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการแพ้หรือชนะอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องของการเอาชีวิตรอดและหยุดยั้งการกระทำที่เกินกว่าเหตุซึ่งได้ล้ำเส้นไปแล้ว เมื่อมอเตอร์ไซค์อยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่เมตรสลินก็กระโดดขึ้น การกระโดดของเธอนั้นสูงและรวดเร็วเกินกว่าที่คนธรรมดาทั่วไปจะทำได้ร่างกายของเธอเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วราวกับผ่านการฝึกฝนมานานหลายปี ในชั่วเสี้ยววินาทีที่ลอยอยู่กลางอากาศ เธอหมุนตัวเล็กน้อยและเล็งเท้าขวาตรงไปยังศีรษะของจัสมานทุกคนที่เฝ้าดูต่างกลั้นหายใจและในวินาทีต่อมา เสียงดังสนั่นก็ดังขึ้นเมื่อเท้าของสลินกระทบเข้ากับหมวกกันน็อกของจัสมานอย่างเต็มแรง ร่างของจัสมานกระเด็นออกจากมอเตอร์ไซค์เขาหงายหลังตึงศีรษะกระแทกพื้นแอสฟัลต์ก่อนที่ร่างทั้งร่างจะล้มลงไปกองกับพื้นอย่างแรงมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มาก็หยุดกระทันหันเอียงไปด้านข้างแล้วล้มลงบนถนนชาวบ้านรอบข้างกรีดร้องด้วยความตกใจบางคนรีบวิ่งหนีเพราะกลัวว่าสถานการณ์จะบานปลายแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือสลินไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาที่บังเอิญเดินผ่านมาเธอคือคนที่มีทักษะการป้องกันตัวที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ในทางกลับกันสลินลงสู่พื้นอย่างมั่นคงด้วยขาทั้งสองข้างลมหายใจของเธอหอบเล็กน้อยแต่แววตาก็ยังคงมุ่งมั่นเธอยืนตัวตรงมองดูร่างของจัสมานที่บัดนี้นอนแน่นิ่งตำรวจคนอื่นๆเริ่มวิ่งเข้าไปหาจัสมานตรวจดูอาการของเขาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สลินเลยสักคนผู้คนที่ถ่ายคลิปอยู่ตั้งแต่ต้นยิ่งบันทึกภาพทุกเหตุการณ์จากทุกมุมอย่างต่อเนื่องโลกกำลังจับตามองและความจริงก็ได้พูดผ่านลูกเตะที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ร่างของจัสมานกระแทกพื้นแอสฟัลต์เสียงดังสนั่นก่อนจะกลิ้งไปอีก 2-3 ตลบแล้วหยุดนิ่งในท่าคว่ำหน้าหมวกกันน็อกของเขากระเด็นไปอยู่ข้างถนนเผยให้เห็นใบหน้าที่บัดนี้เต็มไปด้วยฝุ่นและเลือดที่ไหลซึมจากขมับรถมอเตอร์ไซค์ของราชการที่เขาขี่มาล้มอยู่ไม่ไกลเครื่องยนต์ยังคงติดอยู่และส่งเสียงแผ่วเบาร่างของจัสมานไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยไม่มีการตอบสนองจากแขนหรือขาเขานอนแน่นิ่งราวกับตุ๊กตาที่ถูกตัดเชือกบรรยากาศที่ก่อนหน้านี้เคยอึกทึกครึกโครมกลับเงียบสงัดลงในบัดดลทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างนิ่งอึ้งราวกับ ถูกสะกดให้พูดไม่ออกด้วยความตกตะลึงอย่างสุดขีด ผู้คนบางส่วนที่เคยยืนอยู่ริมทางเริ่มเดินเข้ามาใกล้ๆอย่างช้าๆมองดูด้วยสีหน้าที่ผสมปนเปกันไประหว่างความตกใจความทึ่งและความกลัวพวกเขารู้ดีว่าจัสมานคือใครตำรวจนอกรีตที่พวกเขาเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานักต่อนักมีชื่อในด้านความกร่างและพฤติกรรมตามอำเภอใจแต่บัดนี้ชายคนนั้นกลับนอนหมดสภาพถูกสยบโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่เมื่อเช้านี้ยังดูเหมือนนักวิ่งธรรมดาธรรมดาสลินยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่พูดอะไรออกมาสักคำสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปยังร่างของจัสมานเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆที่ไม่คาดคิดลมหายใจของเธอที่เคยหอบถี่เริ่มกลับมาเป็นปกติไม่มีความภาคภูมิใจฉายออกมาจากใบหน้าของเธอมีเพียงสีหน้าที่เยือกเย็นและการควบคุมตนเองอย่างเข้มแข็งเธอรู้ดีว่าการกระทำของเธอเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้แต่ได้ก้าวไปถึงจุดที่เธออาจจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างหากสถานการณ์พลิกผัน ตำรวจนายอื่นๆที่เหลือมีท่าทีตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาเริ่มวิทยุเรียกกำลังเสริมขณะที่คนหนึ่งพยายามจะเดินเข้ามาหาสลินแต่ก็หยุดชะงักไปกลางคันพวกเขารู้ดีว่าสถานการณ์ได้หลุดออกจากการควบคุมไปไกลแล้ววิดีโอและภาพถ่ายยังคงถูกบันทึกและแพร่กระจายต่อไปใบหน้าของจัสมานที่นอนกองอยู่กับพื้นและภาพของสลินที่ยืนหยัดอย่างทะนงกลายเป็นจุดสนใจหลักในตอนนั้นไม่ใช่แค่พละกำลังทางกายของสลินที่ทำให้ทุกคนนิ่งอึ้งแต่เป็นความกล้าหาญของเธอที่ลุกขึ้นสู้โดยไม่เกรงกลัวการกระทำที่หาได้ยากยิ่งท่ามกลางความอยุติธรรม ที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพียงไม่กี่นาทีหลังจากเหตุการณ์คลิปวิดีโอจากหลากหลายมุมก็เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียบางคลิปถูกอัปโหลดลงในกลุ่มไลน์ของชุมชนบางคลิปก็ถูกส่งตรงไปยังเพจดังที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนวิดีโอที่ใช้หัวข้อว่าสาวจ็อกกิ้งแต่ตำรวจเถื่อนกลางถนนแพร่กระจายราวกับไฟลามทุ่งภายในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงคลิปวิดีโอดังกล่าวก็มียอดเข้าชมหลายแสนครั้งและเริ่มปรากฏในสำนักข่าวดิจิทัลต่างๆชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามตั้งแต่ความชื่นชมในความกล้าหาญของสลินไปจนถึงความโกรธแค้นต่อการกระทำที่ น่าโหดเหี้ยมของจัสมานแฮชแท็กอย่างสลินสู้ไม่ถอยและตำรวจกร่างล้มทั้งยืนก็ติดเทรนด์อันดับต้นๆบนแพลตฟอร์ม X และ TikTok อย่างรวดเร็ว ภาพของสลินที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงพร้อมกับเลือดที่ไหลจากขมับกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของการต่อสู้หลายคนแสดงความนับถือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเธอกล้าที่จะลุกขึ้นสู้ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทำได้เพียงนิ่งเงียบในทางกลับกันสังคมก็ประณามการกระทำของจัสมานที่ใช้รถของทางราชการพุ่งชนประชาชนอย่างรุนแรงคลิปวิดีโอที่สมบูรณ์พร้อมกับเสียงกรีดร้องของผู้คนทำให้คดีนี้ไม่สามารถถูกเพิกเฉยได้อีกต่อไปไม่นานนักกลุ่มนักข่าวก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาสัมภาษณ์พยานในที่เกิดเหตุตั้งแต่แม่ค้าร้านรถเข็นไปจนถึงชาวบ้านที่ถ่ายคอลอ อิบไว้ได้องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรและทนายความอาสาหลายคนต่างติดต่อมายังสลินเพื่อเสนอความคุ้มครองทางกฎหมายนักกิจกรรมด้านกฎหมายและบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อระดับประเทศ เรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างละเอียดต่อการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่เกินกว่าเหตุคดีนี้ได้เปลี่ยนจากเหตุการณ์กระทบกระทั่งบนท้องถนนกลายเป็นประเด็นระดับชาติเกี่ยวกับความรุนแรงของเจ้าหน้าที่รัฐต่อประชาชน ในขณะเดียวกันสลินก็เริ่มได้รับโทรศัพท์และข้อความจากบุคคลที่ไม่รู้จักมากมายบางคนส่งกำลังใจมาให้แต่บางคนก็พยายามข่มขู่เธอแต่เธอยังคงสงบนิ่งเธอรู้ดีถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของเธอและบัดนี้เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไปการเป็นที่สนใจของสาธารณชนได้มอบเกราะป้องกันให้กับเธอจากการจับตามองของสังคมโดยรวมในใจลึกๆเธอรู้สึกโล่งใจในที่สุดความกล้าหาญที่จะส่งเสียงของเธอก็ไม่สูญเปล่าโลกได้รับรู้แล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด ในที่สุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการหลังจากการสืบสวนอย่างละเอียดซึ่งประกอบด้วยคำให้การของพยานหลักฐานจากคลิปวิดีโอและรายงานจากหน่วยงานอิสระ ผลการตัดสินก็ได้ถูกประกาศต่อสาธารณชนจัสมานถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุต่อประชาชนและถูกสั่งให้ออกจากราชการโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญในทันทีไม่เพียงเท่านั้นเขายังต้องรับโทษทางอาญาซึ่งทำให้เขาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองต่อหน้ากฎหมายไม่ใช่ในเครื่องแบบตำรวจอีกต่อไปแต่เป็นในชุดนักโทษตำรวจนายอื่นๆที่ร่วมตั้ง ด่านเถื่อนในวันนั้นก็ไม่รอดพ้นจากการลงโทษเช่นกันบางคนถูกสั่งพักราชการและเข้ารับการประเมินทางวินัยขณะที่คนที่พิสูจน์ได้ว่ามีส่วนร่วมในการข่มขู่ประชาชนก็ถูกสั่งย้ายและลดตำแหน่ง คดีนี้ได้กลายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการกระทำที่นอกลู่นอกทางของเจ้าหน้าที่สามารถและต้องถูกหยุดยั้งประชาชนไม่สามารถถูกปฏิบัติอย่างตามอำเภอใจได้อีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกสายตาสามารถเป็นพยานได้ผ่านกล้องและโซเชียลมีเดียที่ไม่สามารถถูกปิดกั้นได้ สำหรับสลินเองเธอก็ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้เหมือนเดิมอีกต่อไปใบหน้าและชื่อของเธอเป็นที่รู้จักไปทั่วแต่ไม่ใช่ในแง่ของความขัดแย้งแต่เป็นเพราะความกล้าหาญของเธอเธอได้รับเชิญให้ไปร่วมเวทีเสวนาและพูดคุยในที่สาธารณะต่างๆตั้งแต่สัมมนาในมหาวิทยาลัยการพูดคุยกับชุมชนนักกฎหมายไปจนถึงรายการโทรทัศน์ระดับประเทศ เธอพูดถึงความกล้าหาญของพลเมืองสิทธิของประชาชนและความสำคัญของการลุกขึ้นสู้เมื่ออำนาจถูกใช้ในทางที่ผิดแม้ในตอนแรกจะรู้สึกประหม่าแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เรียนรู้ที่จะพูดอย่างหนักแน่น โดยไม่สูญเสียความจริงใจไป เบื้องหลังทั้งหมดนั้นสลินก็ยังคงเป็นคนเดิมเธอยังคงไปวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้าและยังคงแวะพักที่ร้านรถเข็นเจ้าเดิมซึ่งเป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งแรกแต่บัดนี้ผู้คนทักทายเธอด้วยความเคารพไม่ใช่เพียงเพราะเธอเป็นไวรัลแต่เพราะเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประชาชนธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถยืนหยัดต่อสู้กับอำนาจที่เคยถูกมองว่าแตะต้องไม่ได้เธอไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญเยินยอแต่เธอรู้ดีอยู่อย่างหนึ่งว่าความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่รอคอยได้บางครั้งมันต้องแลกมาด้วยการก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวการส่งเสียงหนึ่งครั้งหรือแม้ก่อน พะทั่ง การเตะเพียงครั้งเดียว